ขอเชิญร่วมพิธีทอดผ้าป่า พิธีโปรยรัตนชาติ ลานอเนกประสงค์พญานาคสี่ตระกูล ในวันออกพรรษา วันพฤหัสบดีที่ 17 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2567 ณ พุทธอุทยานนานาชาติ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย พิธีกรรมภาคเช้า เริ่มต้น เวลา 9:30 น.ปฏิบัติธรรม ส่วนพิธีกรรมภาคบ่าย เริ่มต้นเวลา 13:10 น.ริ้วขบวนสู่ศูนย์กลางพิธี เวลา 14 นาฬิกาพิธีทอดผ้าป่า 16 นาฬิกาพิธีโปรยรัตนชาติ และ 17:30 น.พิธีจุดประทีปเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา อย่าพลาด 4 บิ๊กบุญใหญ่